สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับน้องบิ๊ก SOMYONG CARCENTER อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เอารถครอบครัวราคาไม่แพงมาให้พี่ได้ชมกันนะครับ ก็คือเจ้าคันนี้เลยนะครับ คันนี้คือ Isuzu MU-X 1.9 เป็นตัว DVD นะครับ รถปี 2016 นะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ ราคาโคตรถูกนะ คันนี้ขายเพียง 629,000 บาทนะครับ 1.9 ปี 16 ไมล์เพียง 86,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ ใครที่หารถครอบครัวอยู่ปีใหม่ๆ ราคาไม่แพงนะครับ ต้องจัดเลยคันนี้นะ แล้วก็คันนี้เนี่ยออกรถ0 บาทด้วยนะครับ รอผ่อนอย่างเดียวจัดไปนะครับ คันนี้จะเป็นสีเทาเข้มนะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ กระจังหน้าโครเมียมแบบนี้นะครับ ไฟตัดหมอกอะไรก็ครบนะครับ ตาไฟใสกิ๊กเลย คันนี้ก็สวยเลย คันนี้นะครับก็จะได้ล้อแม็กของ isuzu นะ ยาง Bridgestone ดอกยางก็ยังเต็มๆอยู่ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะครับ กระจกโครเมียมไฟเลี้ยวตรงนี้นะครับ คันนี้จะมีกันสาดตรงรุ่น MU-X นะ แล้วก็บันไดข้างมาให้นะครับ มือเปิดมือจับเป็นโครเมียม เรามาชมด้านหลังกันต่อครับ ด้านหลังเนี่ยก็โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบ ตาไฟใสกิ๊กเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวโชว์ด้านหลังสักนิดนึงนะครับ นี่ รถครอบครัวนะ จะเป็นเบาะนั่งแบบ 3 ตอนนะครับ ข้างหลังเนี่ยก็สามารถพับได้นะพวกนี้ พับเก็บได้นะครับ ภายในเนี่ยก็จะเป็นโทนสีดำ เบาะก็จะเป็นเบาะสีครีมนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียง โอเค สตาร์ทติดแบบง่ายๆนะครับ คันนี้ก็จะได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะ แล้วก็เลขไมล์อยู่ที่ 86,000 เท่านั้นนะครับ แล้วก็เครื่องเล่นนะครับ นี่ เปลี่ยนจอเป็นจอ Android Touch Screen มาให้ใหม่นะ สติกเกอร์ยังไม่ได้แกะเลย คือใหม่มาก เล่นได้หมดทุกอย่างแล้วนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะเลยนะ แล้วก็ 1.9 เนี่ยจะได้เกียร์ธรรมดา 6 สปีดด้วยนะครับ แล้วก็เบาะคนขับนะ จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ นี่ปรับได้หลายทิศทางมากนะ เดี๋ยวผมไปนั่งข้างหลังให้ดู ตอนนี้เราก็อยู่เบาะหลังแล้วนะครับ ตอนที่ 2 นะ คันนี้นะก็จะมีแอร์ราวให้นะครับ นี่ปรับได้หมดเลย ปรับจากตรงนี้แหละนะครับ แล้วก็จะมีจอให้ด้วย จอแสดงผลตรงกลางตรงนี้นะครับ ด้านบนเนี่ย โอเค จอก็ยังใหม่ๆอยู่นะ พลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะ ข้างหลังก็นั่งสบายนะ หัวไม่ชนขาไม่ติดอะไรนะครับ ก็โอเคเลย ตัวนี้ก็จะห้อยของได้เล็กๆน้อยๆนะ แม็กสูงสุดคือ 4 กิโลนะครับ นี่ห้อยได้ 4 กิโลก็ถือว่าก็พอสมควรอยู่นะ เบาะตอนที่ 3 ก็โอเคแหละ ถ้าไม่มีคนนั่งเราก็พับเก็บของได้ทั่วไป เดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องต่อครับมา โอเคห้องเครื่องใหม่มากนะครับ คันนี้ปี 16 นะ ห้องเครื่องคือยังใหม่เลยสะอาดสะอ้านดีมาก คันนี้ก็จะได้เป็นเครื่องยนต์ 1,900 ซีซีนะครับ 4 สูบ 16 วาล์วใช้เชื้อเพลิงดีเซลนะ ให้แรงม้าอยู่ที่ 150 แรงม้านะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้นะ ก็จะเป็นเครื่องกับ D-Max นั่นแหละนะครับ ประหยัดน้ำมันแน่นอน อึดถึกทนนะ แล้วก็มีระบบเบรก ABS ด้วยแผ่นกันความร้อนอยู่ครบหมดนะ เส้นสายฝากระโปรงเรียบเนียน แล้วก็เวลาเราดูอีซูซุเนี่ย เราต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับ ข้างๆตรงนี้มันจะมีแผ่นเพจ ถ้ามีแผ่นเพจก็แสดงว่ารถเดิมนะครับ ไม่มีอะไรนะฮะแล้วก็เป็นรถที่โอเคแหละนะครับ ศูนย์บริการเนี่ยก็มีพร้อมทุกอำเภอเลยนะครับ ไม่ต้องห่วง เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเจ้า MU-X รถครอบครัวปีใหม่ไมล์น้อยคันนี้นะครับ ขายไม่แพงเลยนะครับ 629,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์รอผ่อนอย่างเดียวนะครับ โอเค คันนี้นะ ใครที่สนใจก็โทร 085-023-4653 น้องบิ๊กยินดีรับสายตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับน้องบิ๊กด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย